ห้า และ สิบหก นะครับ ก็คือเป็นหัวข้อเรื่องของสัญญาณภาพและเสียงสำหรับจอทีวี นะจอทีวีอันนี้คือจอทีวี รุ่นเก่า โอเคไหมครับ จอทีวีรุ่นเก่านะโดยที่ นี่คือบอร์ด นะเชื่อมสายออกมาก็ไปต่อที่จอทีวี นะครับ ทีวี นะสัญญาณนี้มีทั้งเสียงด้วยงั้นในหัวต่อของเราก็จะมี สัญญาณ ground แน่นอนนะครับ แล้วก็มีเสียงลำโพงข้างซ้าย เสียงทางด้านขวา แล้วก็ภาพก็คือตัววิดีโอ นะครับ งั้น สายเส้นนี้ นะครับ ต่อออกมาก็ แยกออกเป็นสามเส้นอยู่ข้างใน นะแยกออกเป็นสามเส้น นะซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักสีแดงมักจะเป็น ลำโพงข้างขวา สีขาวมักจะเป็นลำโพงข้างซ้าย สีเหลืองก็เป็นสัญญาณภาพนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะ โบราณนิดนึง แต่เนื่องจากบอร์ด Raspberry Pi สามเนี่ยเขาได้ออกแบบมาเพื่อเป็นใช้สำหรับ เด็กที่มีฐานะ ยากจนนะครับ ซึ่งในบางประเทศอาจจะไม่มีจอ แอล ซี ดี ยังมีแค่จอทีวีนะครับ